อ่ะกินยาเขาอะ ไปเที่ยวมา ไปโดนนี่ หายาให้กินอ่ากินยาซะ เที่ยวจริงๆเลยเที่ยวไม่ยอมไม่ยอมอยู่บ้าน ไปทีไรกระโดดมาทุกทีแผลมาทุกที แต่ไม่เข็ด ดูดิหู นี่แหละ นักเลง ดูแผล กินยาแล้วนอนเลยนะ เดี๋ยวป้าจะไปดูเขาเลือกทหาร ไปทำงานด้วย กินยาแล้วนะครับผมนี่เขาก็กินยาครับผมถ้าเอาไอ้ใบนี้มาก็จะกิน เหมือนเปรียบเสมือนว่า เป็นยารักษาตัวเขาเองเนี่ย เขาจะชอบกินมากครับผม เป็นแผลเต็มตัวหมดนะครับ เมื่อคืนมาก็ ขึ้นไปนอนอยู่บน หลังคา ไม่กล้าเข้าบ้าน ไม่มีแรงเข้าเรียก พอตอนเช้ามาก็ฟื้นหน่อย แต่หน้าตาก็ไปหมดแล้ว ขาหน้านี่ไม่ต้องถามถึงเลยแต่ก็จะไปต่อเด้นี่ นักเลงนี่จะไปต่อเด้นี่ กินยาแล้วนอนนะ ถูกไหม เออ มีตัวเดียว น่าจะไม่ได้มี กับแมวหรอกครับผมน่าจะปะทะกับสุนัขหรอกครับผม ปะทะกับสุนัข แรงสุนัข กับแรงแมวเนาะ นักสู้จริงๆเลย นี่ เป็นนักมวยมั้งนะ เรียกว่ายังเดินตรงหน่อย นี่ก็คือสมุนไพรเนาะ สมุนไพรนวด ตำแยแมวครับผม ให้เขากินเขาก็จะกิน เสร็จแล้วก็จะไปกินน้ำ นะเขาก็จะไปนอนแล้วครับผมเขาก็จะไปนอนแล้ว หาที่นอนแล้ว กินอิ่มแล้วก็หาที่นอนแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับผมคลิปนี้